ในคืนนั้น พวกเขาเริ่มปฏิบัติการ โดยให้ร็อกกี้ไปวางระเบิดที่คลังเก็บเชื้อเพลิง ที่เหลือน่ะนั่งดูสถานการณ์ในรถ หลังจากการระเบิด ทหารยามที่เห็นไฟจากแรงระเบิดก็ตะโกนบอกคนอื่นๆ รถลาดตระเวนพร้อมอาวุธก็ขับออกไป จากนั้นทหารยามที่เฝ้าด้านหน้าสองคนก็ถูกจัดการ รถของพวกของทาวิสก็ขับเข้าไปเคลียร์พื้นที่ มาลิกและอับบาสลากทหารยามเข้ามาเก็บ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นพวกเขา ต่อมาก็มีรถวิ่งเข้ามาที่คลังอาวุธ แล้วก็บอกให้เติมกระสุนเพิ่ม เมื่อชายคนนั้นลงจากรถ เจคก็เข้ามาจัดการด้านหลัง มาลิกและอับบาสก็จัดการพวกนั้นด้วย เมื่อเคลียร์พื้นที่ได้แล้ว ทราวิสก็สั่งให้เทเลซาและล็อกกี้สอดแนม อับบาสขับรถฮัมวี คนที่เหลือไปหยิบของที่ต้องการ ในขณะที่คนอื่นต่างหยิบอาวุธขึ้นหลังรถฮัมวี กิกี้ก็ปล่อยโดรนขึ้นเพื่อสอดแนม ส่วนเทเรซาก็หยิบระเบิดออก